สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้แม่น้องอดามาตามโค้งสุดท้ายของน้องจินดา น้องจินดาไปดำนาพี่น้องกาห้องบอกเลขพี่น้องเฮาก็ไปรับชมรับฟังเลยค่ะ ว่ากาห้องบอกเลขตัวใดไปเลยค่ะ โมนี้มาตามน้องจินดาโค้งสุดท้ายพี่น้องน้องจินดามากะน้องจินดาบ่สบายพี่น้อง น้องจินดาบ่สบายติโดมันเป็นไข้พี่น้องเพิ่นหน้าตาเพิ่นกะนี่น้องจินดาแล้วหน้าแล้วพี่น้องเพิ่นดำนาแล้วมาเพิ่นเป็นไข้ต่อพี่น้องเอ้ย น้องจินดาพี่น้องเอาเอา ตามโค้งสุดท้ายของน้องจินดาพี่น้อง รัวเพิ่นฟันไปพี่น้องแต่แรงดาในยินข่าวเพิ่นได้เลขมาแล้วพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นไปดำนาอยู่ หน้าเพิ่นอยู่ติดป่าซ่าพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่น เห็นเลขพี่น้องแมงดาเขาจะมาถามว่าเพิ่นเห็นเลขแบบใดเพิ่นได้ตัวใดพี่น้องงวดวันที่หนึ่ง กรกฎาคมหกแปดพี่น้องเฮาก็มาฟังนำกันว่าเพิ่นได้เลขตัวใดพี่น้อง น้องจินดา กินข้าวไปลูกเวลากินข้าวไป
กินแล้ว
อืมยังเจ็บคอนะหรือจังใดจังเป็นไข้เนี่ย แมวดามาเห็นแต่เพิ่นหักพี่น้องเอ้ยเพิ่นหักแตกหักแตนพี่น้องช่วงนี้ฝนตกแน่บ่ตกแน่นะพี่น้องมันก็เลยทำให้เด็กน้อยเป็นไข้เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ตากแดดแน่ตากฝนแน่พี่น้องนี่ข่าวว่าน้องจินดา ได้เลขแน่พี่น้องเฮาก็มาถามกันว่าเพิ่นได้เลขมาได้ไสพี่น้อง มาได้ยินข่าวว่า เพิ่นว่าเพิ่นได้ยินกาบอกเลขพี่น้องแมวดาก็เลยต่อยาตั้งกล้องพี่น้องว่าการบอกเลขตัวใดเฮาก็ลองถามเพิ่นเบิ่งพี่น้องกามันฮ้องจังได๋ลูก
สองศูนย์
กาห้องบอกเลขสองศูนย์
กับแปดสาม
เอากาตัวเดียวติลูกห้องหรือจังได
สองตัว
อ๋อ กาบินมาสองตัว แม่นบ่ลูกแม่แม่เข้าใจถูกบ่และตัวหนึ่งนะสองศูนย์ห้องบอกและตัวหนึ่งอะแปดสามอ๋อกาบินมาพี่น้องบินมาแล้วมัน มาห้องบอกเลข สองศูนย์กับแปดสามพี่น้อง พี่น้องบ่แน่ได้พี่น้องก็อาจจะให้มาให้โชคให้ลาภน้องจินดาก็ได้พี่น้องอ่ะสรุปเลขของน้องจินดาพี่น้องน้องจินดากาบอกเลขตามโค้งสุดท้ายพี่น้อง หนึ่งกรกฎาคมหกแปด กาบินมาสองตัวตัวหนึ่งพี่น้อง
คิดหาสิบพันนะว่ะ เพราะได้ขายา
ตัวหนึ่งพี่น้องตัวหนึ่งห้องบอกกามีสองตัวพี่น้องตัวหนึ่งบินมาห้องบอกสองศูนย์ตัวหนึ่งบอกสะแปดสามพี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อไปเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักเบิงมากะจัดบ่มากะเบิง เป็นอันอันนี้เด้อพี่น้องเด้อเป็นแค่แนวทางพี่น้องบ่มีผู้ใดรู้เลขสิออกตัวใดพี่น้อง
กล้าห้องก็บอกเลขแล้วเด้
กล้าหอมหอมเลข
อพี่น้องเอ้ย
ขอบคุณน้องจินดาหลายๆที่ให้แนวทางพี่น้องจุดแซวเด้อพี่น้องคนหลาย
มาเบิ่งเด้
อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง
อคนตัวคนพี่น้อง
สรุปเลขของน้องจินดาตามโค้งสุดท้ายกาห้องบอกเลขพี่น้องสองศูนย์แปดสามนะพี่น้องเด้อเก็บหน้าจอไว้พี่น้องเอาไปเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักเบิงพี่น้อง มากระจัดเด้อพี่น้องเด้อวันนี้อาจจะเป็นวันนี้วันศุกร์วันที่ยี่สิบเจ็ดวันนี้พี่น้องอาจจะเป็นไปตำลาวก่อนก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ เอาไปเที่ยวลาวก่อนแล้วค่อยไปเที่ยวไทยเด้อพี่น้องเด้อบ่แน่พี่น้อง เย็นนี้อาจจะไปลาวก่อนก็ได้พี่น้องแม่น้องดาถ่ายทำนี้วันที่วันที่ยี่สิบเจ็ดพี่น้องวันที่ยี่สิบเจ็ดเป็นวันศุกร์เด้อพี่น้องเด้อไปตามลาวก่อนเด้อ นี่มาชมบรรยากาศพี่น้องบ้านแม่น้องดาฝนตกพี่น้องน้ำขึ้นพี่น้องเอ้ยพี่น้ำ น้ำขึ้นพี่แล้วพี่น้องฝนตก เมื่อวานฝนตกบางแห้งหนึ่งพี่น้อง อันนี้คือบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย ฝนตกฝั่งนี้ก็น้ำเต็มฝั่งพี่น้อง น้ำเต็มฝั่งพี่น้อง ช่วงนี้ก็ของกินหลายพี่น้องบ้านแม่น้องดาทั้งเห็ดมีทั้งเห็ดทั้ง จี้โปมทั้งจิ้งหรีดพี่น้องเอ้ย ดูน้ำพี่น้องน้ำขึ้นบักหลายหนึ่งพี่น้อง น่ะหน่อไม้ หน่อไม้กำลังหลายพี่น้องหมู่บ้านแม่น้องดาหน่อไม้กำลังขึ้นหลาย บรรยากาศพี่น้อง นี่คือบรรยากาศพี่น้องนี่ โอ้ พูนพี่น้องที่ที่พี่น้องแนมเห็นไปพูนพี่น้องผู้ ตรงริมฝั่งต้องเห็นต้นตาลบ่พี่น้องพูนเด้อต้นตาลบ่ ทีแม่ทีแม่น้องดาพี่น้องแม่น้องดามีเงินแม่น้องดาก็อยากไปปลูกทีไว้ตรงนั้นอยู่ฝั่งนั้นพี่น้องพี่น้องบ่เดี๋ยวแม่น้องดาสิซูมให้เบิ่งพี่น้องพูนนะ ถ้ามีเงินแต่ว่าพูดถึงถ้าว่ามีเงินพูนพูนอยู่ต้นตาลพี่น้องเห็นบ่พี่น้องเห็นต้นตาลบ่ เห็นบ่ต้นตาลนะพี่น้องพูน ตรงนั้นมีกอไผ่ แม่น้องดามีเงินแม่น้องดาอยากปลูกบ้านไว้ริมต้นไม้ต้นต้นนะพี่น้องนะริมนั่นเลย ดินแม่น้องดานะดิน เป็นสวนพี่น้องปลูกผักปลูกพริกมาปลูกผักยังไว้ตรงนั้นพี่น้องนะ แต่ว่าหน้าฝนนี่มันจะขึ้นหลายพี่น้องนี่ หน้ามันนี่พี่น้อง เมื่อวานซืนเขาเจ้าก็มามาตึกสะดุ้งพี่น้องมาใส่มองใส่ยังโอ้ย ปลาหลายพี่น้องเลย นี่คือบรรยากาศพี่น้องนี่ กาศอากาศ ทางฝั่งนี่ก็จะเป็นวัดพี่น้องคือพี่น้องเห็นนั่นแหละพี่น้อง ทางวังนี่ก็เป็นวัดใหญ่เป็นพระใหญ่พี่น้อง บรรยากาศ เงียบสงบค่ะพี่น้องเงียบคักเลยพี่น้องเลย สุดลูกหูลูกตาพี่น้องพุ่นนะ โอ้สุดลูกหูลูกตาปูนปูน บรรยากาศนี่พี่น้องมันจะเสียงนกเสียงหยังบรรยากาศดี ฝนเพิ่งจะหยุดตกพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้หน้าฝนพี่น้องเอ้ยไปใส่มาใส่ก็ลำบากพี่น้องเอ้ย บรรยากาศทางบ้านแม่องดา นี่ฝนตกค่ะก็หยุดเด้อพี่น้องเด้อแม่องดาก็เลยสิพามาเลาะเบิ่งพี่น้องนี่ ฝนตก ฝนตกแห้งอยู่เมื่อคืนพี่น้อง อืมบรรยากาศพี่น้อง ถ้าฝนบ่ตกพี่น้องเด็กน้อยเขาจะมานี่ เขาจะมาปีนต้นไม้ต้นหยังนี่พี่น้องนี่ นี่มากว่ามากหยังพี่น้องนี่นี่มากว่าป่าพี่น้องเด็กน้อยเขาจะมากินพี่น้องนี่ นี่ตัวแดงๆอยู่พี่น้องเห็นบ่แดงๆนี่นี่ บรรยากาศใบมังดาพี่น้อง บรรยากาศ ลงสีขาวพี่น้อง